สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสังทองวิทยาค่ะ นี้เราก็จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ และการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้นะคะ ผู้เรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบจากโจทย์ปัญหาได้อย่างถูกต้องค่ะ ผู้เรียนสามารถเขียนแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบตามขั้นตอนและวิธีการต่างๆได้อย่างถูกต้อง
ก่อนที่จะเข้าสู่โจทย์ปัญหาการบวก ครูดวงตามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวก ข้อ 1 การบวก คือการนำจำนวนทั้งหมดมารวมเข้าด้วยกัน ข้อ 2 ทบทวนการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 และไม่เกิน 1,000 ข้อ 3 วิเคราะห์โจทย์แล้วแปลงโจทย์นั้นมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ ข้อ 4 แสดงวิธีทำและหาคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่สามารถใช้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้ทุกชนิด มีขั้นตอนดังนี้ ข้อ 1 โจทย์ถามอะไร ข้อ 2 โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ข้อ 3 หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด ข้อ 4 เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ข้อ 5 เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร และข้อ 6 ได้คำตอบเท่าไหร่ มาตะลุยวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 และไม่มีการทดกันเลยนะคะ ครูดวงตามีเงิน 34 บาท นักเรียนมีเงิน 25 บาท ครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาช่วยครูดวงตาหาคำตอบหน่อยสิคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ ครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ครูดวงตามีเงิน 34 บาท นักเรียนมีเงิน 25 บาท โจทย์ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการบวก ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการบวกคือ รวมกันทั้งหมด จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 34 บวก 25 เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ครูดวงตามีเงิน 34 บาท นักเรียนมีเงิน 25 บาท เราสามารถหาจำนวนเงินรวมกันของครูดวงตาและนักเรียน โดยการนำจำนวนเงินของครูดวงตา 34 บาท บวกกับจำนวนเงินของนักเรียน 25 บาท มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ให้เด็กๆเขียนตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงหลัก ขั้นตอนที่ 2 หาผลบวกในหลักหน่วยก่อน 4 หน่วยบวก 5 หน่วย ได้เท่ากับ 9 หน่วย เขียนเลข 9 ในช่องผลบวกหลักหน่วย ขั้นตอนที่ 3 หาผลบวกในหลักสิบ 30 บวก 20 ได้เท่ากับ 50 เขียนเลข 5 ในช่องผลบวกหลักสิบ ดังนั้นครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมด 59 บาท การเขียนตอบในโจทย์ปัญหา เด็กๆควรเขียนตัวเลขไทยเพื่อเป็นการฝึกทบทวนการเขียนตัวเลขไทย และเป็นการอนุรักษ์การใช้ภาษาไทยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าสู่โจทย์ปัญหาการลบ ครูดวงตามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบดังนี้ค่ะ ข้อ 1 การลบ คือการนำจำนวน 1 ออกจากจำนวน 1 ข้อ 2 ทบทวนการลบ จำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 และไม่เกิน 1,000 ข้อ 3 วิเคราะห์โจทย์ แล้วแปลงโจทย์นั้นมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ ข้อ 4 แสดงวิธีทำและหาคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่สามารถใช้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้ทุกชนิด มีขั้นตอนดังนี้ ข้อ 1 โจทย์ถามอะไร ข้อ 2 โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ข้อ 3 หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด ข้อ 4 เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ข้อ 5 เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร และข้อ 6 ได้คำตอบเท่าไหร่ เด็กๆมาเริ่มตะลุยวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 และไม่มีการกระจายกันเลยนะคะ น้องไอวี่มีลูกอม 22 เม็ด แบ่งให้เพื่อนๆในห้องไป 12 เม็ด น้องไอวี่เหลือลูกอมกี่เม็ด เด็กๆมาช่วยครูดวงตาหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาข้อนี้หน่อยสิคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ น้องไอวี่เหลือลูกอมกี่เม็ด สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ น้องไอวี่มีลูกอม 22 เม็ด แบ่งให้เพื่อนๆในห้องไป 12 เม็ด หาคำตอบด้วยวิธีการลบ ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการลบคือ แบ่งให้ เหลือ จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 22 ลบ 12 เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ น้องไอวี่มีลูกอม 22 เม็ด แบ่งให้เพื่อนๆในห้องไป 12 เม็ด เราสามารถหาจำนวนลูกอมที่เหลือของน้องไอวี่โดยการนำจำนวนลูกอมที่น้องไอวี่มี 22 เม็ด ลบกับจำนวนลูกอมที่น้องไอวี่แบ่งให้เพื่อนๆในห้องไป 12 เม็ด มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เขียนตัวตั้งและตัวลบให้ตรงหลัก และในการแสดงวิธีทำการหาผลลบในแนวตั้ง ให้นำจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วนำจำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบนะคะ ขั้นตอนที่ 2 หาผลลบในหลักหน่วย 2 หน่วยลบ 2 หน่วย เท่ากับ 0 หน่วย เขียนเลข 0 ในช่องผลลบหลักหน่วย ขั้นตอนที่ 3 หาผลลบในหลักสิบ 2 สิบ ลบ 1 สิบ เท่ากับ 1 สิบ เขียน 1 สิบ ในช่องผลลบหลักสิบ ดังนั้นน้องไอวี่เหลือลูกอม 10 เม็ด การเขียนตอบในโจทย์ปัญหา เด็กๆควรเขียนตัวเลขไทย เพื่อเป็นการฝึกทบทวนเขียนตัวเลขไทย และเป็นการอนุรักษ์การใช้ภาษาไทยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆได้ดูเนื้อหาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะโดยนำมาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะตั้งใจทำนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ